พี่เชื่อว่าคนทุกคนน่ะมันต้องมีที่ปรึกษา
การลงทุนทุกวันนี้มันไม่ได้มีแต่ในประเทศไทย
คำว่าที่ปรึกษาก็มีหลายแบบเนอะเป็นคนก็ได้เป็นหนังสือก็ได้หนังสือวางอยู่บนโต๊ะเต็มไปหมด
เอ ไอ ก็ได้
เอ ไอ ก็ได้เออแต่ต้อง train มันดีๆหน่อยนะช่วงนี้
มันไม่ใช่แค่มาพูดเรื่องว่าแนะนำการลงทุนอะเราดูภาพรวมของพี่เต้และตัว Family ของเขาได้ คือมันต้อง think like a client คือคิดว่าเงินนั้นน่ะเป็นเงินของตัวเอง
เออเรามีเงินเย็นเนี่ยแต่ว่าเราจะไปลงกับอะไรดีทางลัดที่ดีที่สุดเลยก็คือที่ปรึกษา
ผมมองว่า FA ตอนนี้สำคัญมากก็คือต้องเป็น global mindset การลงทุนทุกวันนี้มันไม่ได้มีแต่ในประเทศไทย มันมีกองทุนต่างประเทศอีกตราสารหนี้ต่างประเทศอีกไหนจะคริปโตเคอเรนซี
พี่ว่ายุคนี้นะเรื่องของการทำธุรกิจอ่ะมันต้องเป็นเพื่อนกันก่อนนะพี่ก็จะมองว่าเฮ้ยถ้ามันเป็น partner for life กันได้เนี่ยถึงไหนถึงกัน
เรื่องการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือการสร้าง trust management กับลูกค้าเนี่ยผมว่าสำคัญมาก
คือชีวิตพวกเราทุกคนน่ะยังไงอ่ะเราต้องหาที่ปรึกษาให้เจอครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้แนะนำเพื่อน ที่เราถามอะไรเขาก็ได้ แล้วคำตอบที่เราได้มาเนี่ยมันจะต้องเป็นคำตอบที่เรียกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเส้นทางที่เรากำลังจะเดินต่อไปในชีวิตเราครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ครับ หาให้เจอ